พวกเราวันนี้พวกเราจะมาล่าปีศาจกัน
แซ่บปะเนี่ยอร่อยไหม
เพื่อน เอ้ยเพื่อนนายเป็นไรไหมอ่ะ แล้วไม่เป็นไรนะช่วยฉันด้วยอาหาแกมานี่เลยฉันจะตอกแก พวกเราต้องไปช่วยเพื่อนเราแล้วไปพวกเรา ได้เลยได้เลย เฮ้ยไม่นะฉันจะโดนตอกแล้วช่วยด้วยฮ่าฮ่าแกมาด้วยฉัน โอ้ยมันมี damage น้อยมากเลย นี่โดนบัตรปูริก้าฉันไป
คิดกับหมาปีศาจ
เอ้ย เอ้ย ช่วยฉันด้วย มันคือหมาปีศาจฉันจะโดนกินแล้ว มีใครได้ยินฉันไหมเนี่ย ไม่ได้ยินอ่ะ นายเล่นกับหมานายอยู่เหรอ ไม่เดี๋ยวไม่ได้พูดเล่นอันนี้เรื่องจริงนะเฮ้ย โอ้ พวกนายมาช่วยฉันก่อนเร็ว ฉันโดนปีศาจจะเอาไปฆ่าแล้วเนี่ย ว่าอ่ะพวกเรากำลังดูนายอยู่
แกมาดิ
ไม่ พวกนายช่วยฉันก่อนฉันโดนงาบไปกินแล้วอย่าฉันพูดจริง ขี้โม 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 เออฉันยังไม่ตาย ไอ้หมาโง่ ฉันแข็งแกร่งกว่าแก แกมาว่าฉันโง่กันเหรออย่าโดนนี่ไปซะไม่นะแอปเปิ้ล
ต่อไปลายของแกแล้ว
ไม่อะมันยังไม่ถึงเวลากินของนายนี่มันเพิ่ง7 โมงเช้าเองนะ เอ้ย นายอย่ามาพูดเล่นใส่มันสิเฮ้ยอะไรของแกเนี่ยพัมกิน เออพวกเราไปช่วยเมลอนก่อนเร็ว ไป ในที่สุดพวกนายก็มาช่วยฉันเออนายอย่ามาช่วยพ่อหนุ่มคนนี้ ฉันจะเอามันไปในห้องนอนฉันแกมาดีเลยแกจะแย่งทำไมมันมีพลังโหดจังวะ เอามันเลยพัมกิน ได้ทำให้ตายสุดอลังการหมัดปืนยางยืดโอเค ต่อยทีเดียวคอมันหลุดเลยอะ่ะ ไม่ใช่ดิหัวมันขาดแอปเปิลก็ตายหมาปีศาจก็งาบไปกินงับงับงับ
เฮ้ยพวกนายฉันกลับบ้านก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว
แน่จริงก็กลับบ้านไปดี ตอนนี้เราช่วยเมลอนได้แล้วโคตรตรึง โอเคมันหายไปแล้วแอปเปิลออกไปไกลๆดิ
เฮ้ย
มาดีเลยฉันคือฟิกเกอร์ อี อย่าเอาเพื่อนฉันไป เมลอนหนีเร็ว ได้ ไอตัวนี้มันขาเอ้ยไม่ใช่ดิ ไอตัวนี้มันแขนยาวนะ เอ้ย มานี่เลย ปักคอนคนนี้จะจัดการมันเองไม่ เราเป็นคนจัดการนี่ เรามีพลังที่โหดที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ เอ้ยแกคิดว่าแกเก่งมากเหรอเอ้ย ถ้าไม่ได้สุดอลังการขาดำซันจีเอ้ย damage มันน้อยมากสำหรับฉัน แต่ว่าฉันก็ได้รับบาดเจ็บ เสกเพื่อนออกมาเลย เอ๊ะแกมาดิฉันจะฆ่าแก ไม่มีวันฆ่าฉันได้หรอกเออ จริงด้วยเอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยศพสองคนเลย มาดิเลยพี่ลำมึงจะจัดการแกอ้าไม่นะเออ เยี่ยมเลยพี่ลำบึก ได้เวลาจัดการหมอนั่นต่อ ฆ่ามันเลย เอ้ย เก่งดีดิแน่จริงก็มาสู้กับฉันดิอ้า อะไรวะ แกมาดีเลยอีถ้าไม่ตายสุดอลังการเหยียบหัว เออคอขาด ฉันไปแล้ว เอ้ย มันมีพวกด้วยอะ อะไรวะ ขี้โกงเกินไปแล้ว ใช่ เฮ้ยแค่มานี่เลยเฮ้ย รีบหายามาฮิวก่อนเร็ว เร็วเฮ้ย ดีนะเรายังไม่ตายนะมันโคตรเจ๋งเลยเพื่อน เราโดนต่อยช่วยด้วย ไม่อะมันพุ่งไปด้วยความเร็วเหนือแสง ไม่ใช่สิมันไม่ใช่เหนือแสงอ้าว คำสุดท้ายที่มันได้พูด คือคำว่าความเร็วเหนือแสง ฮะกระจอก อ้อย เดินหัวฉัน ได้เวลาจัดการแกแล้วเมลอนยิงมีด อะไรวะมันไม่มีดขี้โกงกันไปแล้วเฮ้ย ฉันไม่ไหวกับแกแล้ว อย่า เฮ้ย ถอยเร็วเมลอนจะเป็นคนสู้คนเดียว เมลอนมันเก่ง มันเป็นตำนานนักล่าปีศาจ แกมาดีเลยเอ้ย เอามีดจิ้มหัวมันไม่เป็นไร มันไม่ทะลุ เอามีดจิ้มตรงนี้เลยไม่เนื้อส่วนสำคัญของฉัน เตะถ้าไม่ตายสุดอลังการขาดำซันจิ บักกี้เบล มันใช่ซันจิไหมดิ แย่ช่วยฉันด้วย เออไม่นะ แกมาดีเลยฉันจะใช้ท่าไม้ตายสุดอลังการ ขายาว มุมมีลงเล็ก โอ้ย พัมกินนายระวังขานายนะ นี่พูดยังไม่ทันขาดคำโดนขานายแล้ว เอามีดไปจิ้มหัว เออ ฉันไม่เป็นไรหรอก เอ้ย ไม่นะแขนฉันเอ้ยถ้าไม่ตายสุดลังการกลกินเท้าไปซะเอ้ยรีบหายาเร็วฉันไม่อยากตาย แค่นี้มันไม่ตายหรอกนะ ใช่ เอ้ยมันไม่โดนหัวฉันหรอกเอ้ยเอ้ยโดนเตะขึ้นฟ้าอีกแล้ว รอบนี้หัวขาดเลยเชียว ดูสภาพฉันก่อนสิ ก่อนที่ฉันจะตาย ฉันต้องพูดว่า ตายไปสักแกเจ้าเมลอน แกไม่รอดแน่ ได้เวลาสู้กับพัมกิน เอ้ย อะไรวะทำไมมันโหดจัง แต่ต้องโดนอะไรทับหัวแน่ๆ เมลอนสู้มัน ไม่นะเมลอนตายแล้วปักคอนไม่ เรามียาสีแดงอยู่เราใกล้ตายแต่ว่าเรายังไม่ตาย พัมกินแกไปสู้แทนฉันหน่อยแต่ว่ามันเป็นพัมกินเหมือนกันนะช่างหัวมันมันก็เป็นปีศาจมันโหดกว่าเราเข้าใจบ่ เออเราเข้าใจแล้วเราไปสู้ก็ได้ ได้เวลาเปลี่ยนร่าง ย่า โอ้ยแขนฉันหักอะไรวะ เออฉีดใหม่ก็ได้เว้ย โอ้ยแขนหักเอ้ยแปลงร่าง ย่าในที่สุดฉันก็กลับมากลายเป็นร่างคนโอ้ sorry แกมาดีเลยปีศาจพัมกินพวกเราเป็นพัมกินเหมือนกันนี่ไม่ต้องมาฆ่ากันด้วยแต่ว่าแก ทำร้ายเพื่อนฉันก็แค่เพื่อนนะไม่ต้องไปสนใจอ่ะ แล้วเพื่อนของแกล่ะเฮ้ย อะไรวะ แกทำไมแกต้องพูดแบบนี้ใส่ฉันด้วยถ้าไม่ตายสุดลังการมัดก๊อตเอ้ยแขนฉันขาดเลยนี่ตายไปซะตายไปซะจิ้มจิ้มอืดอ่า เรียบร้อย เอ้ยเพื่อนเราไม่ไหวแล้ว เฮ้ยปักคอนเรารอดแล้วใช่พวกเรารอดแล้วเยี่ยมเลยเมลอนพวกเราสามคนเป็นคนรอดคนเดียวบนโลกนี้ เย่เย่เย่อะไรวะ
พี่ว่าสำหรับพี่เอาไปเลยคูณ3อันเนี้ย นี่เป็นวิวที่เราเห็นนะคะพื้นที่รอบๆเฮ้ยไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ตอนขับไปตากกับไฟมันเป็นพื้นที่ป่าที่มันไม่มีใครแต่นี่มันคือข้างทางชาวบ้านเลยอะ